วันนี้จะพามาเก็บกับ ผักถั่วลันเตาป่านะคะ นี่คือถั่วลันเตาป่า รสชาติเขาจะมีออกไปคล้ายๆตัดไปทาง กระถินแล้วก็ถั่วลันเตาหวานนะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ว่าภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรทานได้นะคะ อันนี้ทานได้ เขาอยู่ในตระกูลถั่วลันเตานะคะ เดี๋ยวเราไปเด็ดกันค่ะ เอาไปทานกับส้มตำทานกับน้ำพริกก็อร่อย ช่วงนี้รู้สึกว่ายอดเขาจะแก่แล้วนะคะ เพราะเขาขึ้นมานานแล้วเนาะ เราในยอดอ่อนๆเราก็เอาไป ไอ้ไหนที่ไม่อ่อนมันมีดอกเราก็เอาดอกไปนะคะ เพราะดอกก็ยังทานได้นะคะ เราก็จะไปรูดเอาดอกอ่อนๆทาน เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันให้นะคะ นี่อย่างนี้ถ้าเป็นช่วงที่ยอดอ่อนๆเราก็สามารถที่จะเก็บสั้นๆได้นะคะ ไอ้ที่มีดอกเราก็เก็บไปยาวๆก็ได้นะคะ นี่จ้า เป็นผักขึ้นข้างทางนะคะ ขึ้นผักขึ้นข้างทาง มีนาก็มาปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือข้าวสาลี่ คือข้าวสาลีใช่ไหมคะ ที่เขาแก่แล้วนะคะ ใกล้จะถึงกำหนดได้เกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันอีกทีหนึ่งนี่จ้ะ เกี่ยวๆค่ะกำลังห่ามๆเลยจ้ะ ออกเขียวๆเนาะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันต่อเลยนะคะ คิดว่าภาษาเยอรมันที่จำชื่อได้นะ เขาน่าจะเรียกว่า Vogel-Wicke นะคะ เดี๋ยวมีนาจะไปเปิดหนังสือให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าภาษาเยอรมันมีนาก็เรียนศึกษามาแล้วก็ไม่ได้จดจำภาษาเขานะคะ เรารู้แต่ว่าทานได้ เราเคยศึกษามาแล้ว แต่ว่าชื่อเราลืมไปแล้วนะคะ มีนาจะเรียกแต่ว่ายอดกฐินจ้ะ ยอดกฐินเนาะ นี่ดอกสวยๆเลยค่ะ เราก็เอาช่วงที่ดอกสวยๆไปก่อนนะคะ อันนี้ยอดก็ยังพอทานได้ค่ะ ยอดยอด เดี๋ยวเราไป เลือกเอาตรงอ่อนๆทานนะคะ เราก็เก็บยาวไว้ก่อนค่ะ น่าจะใช่ Vogel-Wicke นะคะ นี่อีกยอดหนึ่งจ้ะ ข้างทางนี่มีเยอะเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าก็มี เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ตรงนี้ยอดกำลังอ่อนๆเลยนะคะ ดูดีๆก็ใบเขาก็เหมือนคล้ายๆใบกระถินนะ เดี๋ยวมีนาจะลงลงใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เป็นชื่อภาษาเยอรมัน แต่ภาษาเพศเพื่อนบ้านมีนาไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ เผื่อว่าใครอาจจะเอาภาพ หรือเอาข้อมูลไป Google ไปศึกษาดูนะคะ เป็นผักไทยในต่างแดนนะคะ เราก็ไปเก็บมาทดลองทานทีละน้อยๆก่อนนะคะ อย่าทานเยอะนะคะ ศึกษาข้อมูลให้มั่นใจก่อนว่ามันทานได้นะคะ นี่จ้ะสวยๆเลยจ้ะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บข้างทางนี่แหละ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ยอดอ่อนๆเลยจ้า หลังที่เราวิ่งเก็บแต่ผลไม้มาหลายวันแล้วนะคะ เราก็มาหาผักใบเขียวทานกันมั่งนะคะ บ้านนอกไม่มีหมามาเยี่ยวใส่นะคะ เด็ดไปเลยค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มี เพราะว่าแถวนี้มันหาหมายากนะคะ มันบ้านนอกจริงๆค่ะ นี่จ้า นี่ด้านล่างนี้ก็มีแต่ยอดอ่อนๆนะคะ สะสมไปเยอะๆ ถึงกว่าจะถึงบ้านก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่จ้า ดอกและหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ เราจะเห็นเขาเด่นๆมาแต่ไกลเลยค่ะ เพราะดอกเขาสวยนะคะ เราก็จะเห็นเขาเด่นๆมาแต่ไกล นี่จ้ะ ตรงนี้ก็มีต้นหมามุ้ยมากั้นอยู่ นี่ด้านในนี่ก็มีสวยๆเลยจ้ะ แต่มันมีต้นหมามุ้ยมากั้นอยู่จ้ะ นี่ เอาแค่นี้แหละค่ะ ตรงนี้ มันคันค่ะ ตรงนี้ก็มียอดอ่อนๆนะคะ ยังไม่ ยังไม่ออกดอก เอาไปทานกับน้ำพริกนะคะ ไปทานกับส้มตำก็อร่อยดีนะคะ ผักสวยๆน่ารับประทานค่ะ มีดอกด้วยนะคะ เนี่ย มีนาก็หาเด็ดผักข้างทางนี่แหละค่ะ มีเยอะค่ะผักข้างทาง เราจะมองเห็นเขาตั้งแต่ไกลๆนะคะ ถ้าดอกเขาบาน ถ้ายังไม่บานนี่เราจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าดอกบานปุ๊บเราจะมองเห็นทันทีเลยนะคะ ดอกเขาเด่นมากค่ะ เอายาวๆไปเลยค่ะ เราไปเด็ดเอาที่บ้าน นี่ เราลูดอย่างนี้มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอายอดอ่อนๆที่บ้านเราจะไปนั่งลิกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็เอา ยาวๆไปเลยค่ะ นี่จ้า ยาวสมใจ เนี่ยนี้ถ้าไม่เห็นดอกเราก็ไม่เห็นยอดนะคะเนี่ย ผักอร่อยอร่อยข้างทางนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ รสชาติเหมือนถั่วลันเตา ออกไปกระถินเบาๆนะคะ ใครยังมองหาผักป่าอยากลองทานก็ลองเอาไปดูนะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงชื่อให้นะคะ แล้วก็เอาไปกูเกิลแต่ภาษาเพื่อนบ้านมีนาไม่รู้นะคะ มีนาไม่รู้ ว่าเขาเรียกว่าอะไร ด้านในนี่ก็มีจ้าเยอะแยะเลย ไปเราไปต่อค่ะ เราไปต่อ เราสาวมาเลยนะคะ รุ่นนี้ นี่ เราได้เยอะแล้วนะคะ ก็เช่นเคยเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมองเขามาตั้งแต่ไกลๆ เขาจะโดดเด่นมากเลยนะคะ ความงามของดอกค่ะ จะโดดเด่นมากเลยนะคะ ถ้าเราเห็นดอกเขาที่เหลือก็เห็นเยอะเหมือนกันนะคะ ไอ้ที่ยังไม่ออกดอก อืม นี่เขาเรียกว่าสาวได้สาวเอามีทั้งหญ้ามีทั้งดอกนะคะ <laughs> แล้วเราไปเลือกเอาที่บ้านค่ะ แล้วเราไปแยกแยะเอาอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า เป็นผักป่าธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาสูญพันธุ์แล้วเขาขึ้นมาทุกปีแล้วเราอยู่บ้านนอกนี่ผักบ้านเราเยอะมากเลยนะคะ ผักบ้านเราเยอะมาก แล้วก็ไม่มีฝรั่งคนไหนมาแย่งมีนากินนะคะ นี่ ตรงนี้มียอดอ่อนๆเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มันยอดมันเล็กค่ะ จะมายืนลิทีละยอดมันก็ใช้เวลานานนะ เราก็เลยใช้แบบอย่างที่ว่าสาวเอาเลยค่ะ นี่ด้านในนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมีนาเขาเอากำนี้ไปวางที่จักรยานก่อนนะคะ ไปวางที่จักรยานของเราก่อน ไปเราไปเก็บต่อค่ะ เดี๋ยวมีนาจะให้มาดูหน้าตาลูกของเขานะคะ ลูกของเขาจะเป็นแบบนี้เล็กๆนะคะ เหมือนถั่วลันเตาเลยนะคะ เนี่ยเหมือนถั่วลันเตาเลยเนาะ รสชาติเขาก็จะออกเป็นเป็นถั่วลันเตานั่นแหละค่ะ แต่ลูกเขาเล็กนะคะ นี่คือลูกของเขานะจ๊ะ นี่ตรงนี้ก็อยู่ติดกับหมามุ้ยพอดีเลย ของอร่อยก็จะเป็นอะไรแบบนี้แหละค่ะ เก็บยากสักหน่อยหนึ่ง นี่ นี่จ้า ป่ะเดี๋ยวเราไปหาด้านหน้ากันต่อนะคะ ตอนนี้แดดเราก็มาแล้วนะคะ แสงแดดก็มาแล้วเห็นไหมคะ จุ่มนี่ดอกเขาจะออกมาเล็กมาก ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นนะคะ นอกจากว่าดอกเขาจะบาน นี่กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะ ใบเขาหน้าตาและใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตรงนี้มีอ่อนๆเลยจ้ะ ไม่ไม่เด็ดนะคะ ขอไปเด็ดที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ขอ ขอขอตอนนี้ขอสาวเอาก่อนนะคะ ตอนนี้ขอสาวเอาก่อน เนาะ นี่ นี่ดอดยอดนี้อวบๆเลยค่ะ ยอดนี้อวบๆเนาะ นี่จ้า ตรงนี้อีก มองดีๆนี่เห็นด้านในนี่เห็นมีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เขายังไม่ออกดอกเราเลย มองไม่เห็น อืมข้างทางนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ไปเราไปใส่ตะกร้ากันค่ะ เดี๋ยวมายมมาชมผักในตะกร้าของเรานะคะ ว่าเราได้มากน้อยเพียงใดแล้วเราเยอะแค่ไหนแล้ว พูดถึงก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ กำใหญ่หนึ่งเลยนะคะ ทั้งทั้งยอดทั้งหญ้า ตอนนี้ก็รวมกันหมดเลยนะคะ นี่เนาะ มาทั้งรากทั้งโคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ไปเลือกเอาที่บ้านมีนาเห็นตรงนี้อ่อนๆอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ว่าจะพอแล้วแต่ก็อดใจไม่ไหวค่ะ อดใจไม่ไหว มาเห็นตรงนี้อีกจุ่มหนึ่งงามๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทำความสะอาดที่บ้านเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นก็ทานได้หลายวันนะคะ เก็บไปเยอะๆค่ะ เพราะยอดเขาเล็ก ทานเป็นกะละมังก็ไม่อิ่มค่ะ นี่เห็นไหม นี่ยอดเขาเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นผักธรรมชาตินะคะ ผักธรรมชาติ อันนี้ขึ้นในหนังสือว่าทานได้นะคะ นี่ข้างทางนี่มีเยอะเลยค่ะ ยอดอ่อนยังอ่อนๆอยู่เลย เราไม่เห็นดอกเขาก็แค่นั้นเอง เราก็นึกว่าเขาไม่มี นี่ด้านหน้านี้ก็มี นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เต็มกำมือแล้วค่ะ เดี๋ยวขอสละไปใส่จักรยานก่อนค่ะ ผักธรรมชาตินะคะ เป็นผักธรรมชาติที่ทานได้เนาะ ดอกสวยๆจ้ะ บ้านเราแถวบ้านเราก็จะเก็บดอกสีเหลืองเขาเรียกว่าดอกสโหนก็พูดกันไปเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงสวยๆเนาะ อุ้ยยิ่งเดินยิ่งเยอะค่ะ ดอกเขายังไม่ออก ยิ่งเดินยิ่งเยอะ แล้วช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่ายอดใหญ่ขึ้นนะคะ เก็บค่ะ ตอนนี้เก็บ หลายๆคนอาจจะมองไม่ชัดเนาะ นี่เขาเป็นอย่างนี้จ้ะ อุ้ยข้างหน้านู้นเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เยอะ ยอดอวบๆงามๆเลย ยิ่งเดินยิ่งยอดยิ่งใหญ่จ้ะ นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ หลายๆคนอาจจะมองไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันมีต้นหญ้าติดมาด้วย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวมีนาขอวางแป๊บนึง นี่จ้ะ นี่อันนี้ยอดใหญ่ๆเลยนี่ ยอดใหญ่ๆอวบๆจ้ะ นี่ ผักป่านะคะ ผักป่าที่เยอรมันเนาะ ใครจะเก็บผักป่าก็ศึกษาข้อมูลดูให้ดีนะคะ ไม่เก็บสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เดี๋ยวไปทานผิดแล้วก็จะผิดใจมีนาอีก แล้วบอกว่ามีนามาแนะนำผักให้รู้จัก กินแล้วมีผลข้างเคียง กินแล้วไม่ได้นอนโรงพยาบาล ก็มีนาก็แค่มาแนะนำผักให้ทุกคนได้รู้จักเนาะ แต่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลบางคนก็แพ้ผักนี่ อันนี้เยอะ อุ้ยเขียว อันนี้สวยมาก ยิ่งเดินยิ่งสวยนะคะ ยิ่งเดินยิ่งเยอะนี่ ดอกเป็นกระจุ้มกระจุ้มเลยนะคะ บางคนมาเก็บผักทานแล้วก็บอกว่าดูคลิปจากมีนาไปเก็บผักไปแล้ว แล้วก็เอาไปทานมีนาก็บอกอยู่นะคะว่ามันมีคู่เหมือนศึกษาให้แน่นอนเนาะ มันไม่ใช่ผักที่ประเทศไทยเราก็ควรจะดูแล้วศึกษา คือมีนาเป็นคนศึกษาผักมานานแล้วนะคะศึกษาเรื่องผักอ่า เขาเรียกว่าอะไรผักผักผักในต่างแดนนะคะผักเยอรมันที่ถูกลืมในต่างแดนมีนาก็ศึกษาข้อมูลมานานแล้วเนาะแล้วก็จนมั่นใจจนรู้ว่ามันกินได้จริงเนาะ เราไม่ได้เก็บผักตามใครนะคะเราไม่ได้เก็บผักตามใครทาน โอ้ยตรงนี้มีแต่ยอดสวยๆเลยจ้ะ ยอดเขียวๆเลยตรงนี้ โอ้ยยิ่งเดินยิ่งเยอะค่ะ ยิ่งเดินยิ่งงาม อืม ปะ นู่นอันตรงนี้ก็ยังเก็บไม่หมดนะคะนี่ตรงนี้ก็งามๆอุ้ยด้านหน้านู้นก็มีอีก มาอีกแล้วผักผักเมืองไทยผักผักสาวไทย ผักงามๆด้านในนู้นก็ยังมีเยอะอยู่เลยนะคะ ผักสวยๆงามๆสวยเลือกได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมีนาจะพา ไปรู้จักกับมันฝรั่งนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าต้นมันฝรั่งเป็นอย่างไรมีนาก็จะเอามาฝากสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าต้นมันฝรั่งเป็นยังไงนะคะ นี่คือต้นมันฝรั่งจ้ะนี่จะเป็นแบบนี้จ้ะต้นมันฝรั่งเขาจะมีดอกนี่เป็นสีขาวๆ ดอกเขาจะสวยมากเลยนะคะ เหมือนคล้ายๆดอกมะเขือบ้านเรานี่จ้ะดอกคล้ายๆดอกมะเขือ เนาะ สวยไหมคะ เหมือนเหมือนกันเนาะนี่คือต้นมันฝรั่งนะคะนี่คือต้นมันฝรั่งจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้การปลูกของเขาเขาก็จะเนี่ยยกร่องขึ้นมาเหมือนกับเขาปลูกมันเทศบ้านเราเหมือนกันนะคะแต่ว่าร่องเขาจะเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่ามีนาจะเห็นดินมันแตกๆแล้วเนาะ นี่แปลว่าตรงนี้มันลงหัวแล้ว เนี่ยนี่มันแตกๆว่ามันลงหัวแล้ว ก็คงหัวใหญ่สังเกตต้นเราก็จะรู้นะคะว่าต้นเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาชม รอบด้านยาวๆไปเลยนะคะว่า มันฝรั่งเขาปลูกกันยังไง นี่คือป่ามันฝรั่งนะคะสวยมาก ที่เห็นขาวๆด้านบนนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ ดอกเขานะคะ เสียงรถมา เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเมื่อกี้จอดจักรยานเอาไว้ ค่ะกลางทางเมื่อกี้รถมาก็เลยต้องมาถอยจักรยานให้เขานะคะ นี่ก็เป็นทางที่ เราเราปั่นกลับบ้านนะคะ นี่คือตะกร้าผักด้านหน้าของมีนาไม่รู้ว่าตะกร้าผักหรือตะกร้าหญ้า <laughs> เดี๋ยวเราไปเลือกทำความสะอาดกันดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ ถ้ามียอดวิวดีๆ ยอดวิวสวยๆ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปหาคลิปสวยๆ เอามาฝากทุกคนนะคะ อันนี้ก็ป่าข้าวเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ